สวัสดีค่ะ ที่มาไลฟ์ในวันนี้เนี่ย เพราะว่า จากวิธีการบริหารจัดการเรื่อง โควิด สิบเก้า ที่ โบได้พูดถึงต่อเนื่องมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยมีเหตุการณ์ที่ ทำให้รู้สึกว่าน่าเป็นห่วง แล้วก็มีความสุ่มเสี่ยง ที่ ประเทศไทยเราเนี่ยอีกไม่นานจะกลายเป็น สิ่งที่เรียกว่ารัฐล้มเหลว วันนี้มีคนใช้คำนี้มีคนพูดถึงคำนี้ขึ้นมาแล้ว คือคำว่ารัฐล้มเหลว แล้วโบจะขอเล่าว่าอะไรทำให้เราออกมาพูดถึงคำนี้ เมื่อสักครู่นี้โบได้เห็น พี่คนหนึ่งนะคะ โพสต์ขึ้นมาใน News Feed ใน Facebook ส่วนตัวของโบ เขาเป็นเจ้าของร้านนวดร้านใหญ่ร้านหนึ่งอยู่ที่ชลบุรี ในวันนี้เนี่ยผู้ประกอบกิจการสถานบันเทิง ร้านนวดแผนไทย ร้านอาหาร โรงหนังต่างๆเนี่ย ก็ได้รับหนังสือจากผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ในฐานะประธานกรรมการ เรื่องโรคติดต่อของจังหวัดนะคะ เป็นหนังสือแจ้งให้สถานประกอบการในลักษณะเนี้ยรวมถึงร้านนวดแผนไทยนี้ด้วยเนี่ยนะคะ หยุด หยุดการเปิดกิจการในวันที่ สิบแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม ทันทีก็คือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ พี่คนนี้เขาก็ใช้คำว่าเป็นเหมือนคำสั่งฟ้าผ่า ถามว่าทำไมสิ่งนี้ ที่เราเห็นเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงคำว่ารัฐล้มเหลวขึ้นมา ถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อผิดไหมที่สั่งปิดกิจการ ไม่ผิด แต่ถามว่าใครผิด ถ้าเราย้อนไป ดูคำแถลงของพลเอกประยุทธ์เมื่อวานนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์ แถลงหลายๆมาตรการ ด้วยคำว่าให้หน่วยงานที่รับผิดชอบไปดำเนินการ นั่นหมายความว่ามันไม่ได้มีการบูรณาการในภาพรวม ว่าถ้าใครดำเนินการเรื่องหนึ่งแล้วมีผลกระทบถึงเรื่องอื่น หน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบในเรื่องที่เป็นผลกระทบนี้จะรู้ล่วงหน้าไหม และจะมีมาตรการมาตรการอะไรดูแลไหม เรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีวันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดค่ะ ผู้ว่าชลบุรีในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อออกหนังสือสั่งให้หลายกิจการมากหยุด หยุดดำเนินการหยุดหยุดเปิดบริการทันทีในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป บางกิจการอย่างฟิตเนสเนี่ยบอกว่าปิดโดยปิดจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น นั่นหมายความว่าทั้งผู้ประกอบการทั้งลูกจ้างจะไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่เขาจะสามารถเปิดดำเนินการได้อีก นี่คือวิธีการบริหารแบบพลเอกประยุทธ์ที่ทั้งชีวิต คงไม่เคยบริหารงานอะไร ที่มันขึ้นอยู่กับชีวิตและความอยู่รอดจริงๆ ถ้าพลเอกประยุทธ์มีวิธีการบริหารงานแบบ ซี อี โอ มันจะต้องมีการตัดสินใจในภาพรวมว่าถ้าจะมีการปิดกิจการ แล้วผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ที่จะต้องตกงานทันทีในวันพรุ่งนี้เนี่ย จะมีอะไรมารองรับ แต่เมื่อไม่มีปุ๊บบอกว่าให้หน่วยงานที่รับผิดชอบต่างๆเนี่ยไปหามาตรการกันเอาเองแบบที่เป็นอยู่ในวันนี้เนี่ย คนที่เขาดูแลเรื่องโรคติดต่อเขาจึงสั่งปิด สั่งปิดสถานบริการ โดยที่ไม่มีคนที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจและปัญหาปากท้องประชาชนเนี่ยมามารับไม้ในส่วนนี้เลย แล้วถามว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยหยุดมีรายได้ในทันทีนะคะ พวกเขาเนี่ยไม่ได้มีรายได้แค่เดือนชนเดือนเหมือนมนุษย์เงินเดือนนะ หมอนวดแผนไทยเนี่ย มีรายได้วันชนวันนะคะ คุณประยุทธ์เข้าใจคำว่ารายได้วันชนวันไหม ทั้งชีวิตคุณจบมาคุณก็มีเงินเดือน และไม่ว่าคุณจะทำงานยังไง คุณก็ได้เลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ ตามอายุราชการของคุณ และณวันนี้คุณก็นั่งอยู่ในหลายตำแหน่ง รับเงินเดือนซ้ำเงินเดือนซ้อน คุณไม่เข้าใจใช่ไหมว่า คนที่ไม่มีรายได้วันชนวันเนี่ย มันเป็นยังไง แล้วคนเหล่านี้เขาจะมีปากมีเสียงมาพูดกับคุณไหมอ่ะ หมอนวดเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ในสถานการณ์ก่อนหน้านี้ที่เศรษฐกิจมันแย่ก่อนที่จะมีโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ รายได้วันต่อวันก็ไม่พอจะใช้อยู่แล้ว วันหนึ่งได้ถึงห้าร้อยบาทหรือเปล่า ถึงสามร้อยบาทค่าแรงขั้นต่ำหรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ในวันนี้ที่สถานการณ์มันแย่อยู่แล้ว คนก็ไม่ไปร้านนวดกันอยู่แล้ว เขาอาจจะยังพอมีลูกค้าประจำอยู่บ้าง และถ้าสถานประกอบการเขารับผิดชอบ เขาดูแลสถานที่เขาดี เขามีการวัดไข้ เขามีการคัดกรอง เขาก็ยังอาจจะมีลูกค้าประจำไปใช้บริการ เขาก็ยังอาจจะมีเงินซื้อข้าวกินในวันพรุ่งนี้ แต่ในวันนี้ด้วยวิธีการบริหารแบบที่พลเอกประยุทธ์ทำเนี่ย คือสั่งให้หน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องไปหามาตรการกันเอาเองแบบเนี้ย และหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเรื่องโรคติดต่อเขาก็สั่งปิดกิจการไง แต่คุณไม่มีการบูรณาการไม่มี ซี อี โอ นั่งหัวโต๊ะว่าถ้ามีการปิดกิจการแล้วอะไรจะมารองรับชีวิตของคนเหล่านี้ในวันพรุ่งนี้ เขาจะต้องทำยังไง อาจจะมีคนบางส่วน ต้องไปประกอบอาชญากรรมหรือเปล่าโดยที่เขาไม่ได้ต้องการ นี่คือที่มาว่าทำไมมันถึงจะนำไปสู่ความเป็นรัฐล้มเหลวได้ ถ้าคุณออกมาตรการมั่วๆซั่วๆแบบนี้ แล้วเวลาที่มีคนเสนอ ความคิดเห็น ว่าให้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ให้ออกปูพรม นำผู้ติดเชื้อเข้ารับการรักษาเก็บเข้าโรงพยาบาลให้ได้มากที่สุด ให้เปิดช่องทางในการที่คนที่รู้สึกว่ามีความเสี่ยงหรือเริ่มมีอาการแล้วเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจหาเชื้อได้ในทุกโรงพยาบาลโดยไม่ต้องเป็นโรงพยาบาลตามสิทธิ์ไม่ต้องเป็นโรงพยาบาลในลิสต์ให้มันไปได้ง่ายที่สุดเพื่อเก็บคนที่อาจจะมีเชื้อเนี่ยเข้าสู่ระบบการรักษาได้เร็วที่สุดคุณก็ไม่ทำ มีข้อเสนอให้ปิดประเทศ สิบสี่ วันหรือ สาม สัปดาห์เพื่อที่จะกันคนจากประเทศเสี่ยงเข้าหรือว่ามีมาตรการกัก สิบสี่ วัน สำหรับทุกคนที่มาจากต่างประเทศเพื่อลดปริมาณการรับเชื้อให้ได้มากที่สุด คุณก็ไม่ทำ คุณบอกว่าจะดูแล แค่ สี่ ประเทศกับ สอง เขตการปกครองที่ติดเชื้อหนักที่สุด วันนี้ประเทศที่หนักมันไม่ได้มีแค่ สี่ ประเทศและ สอง เขตการปกครอง ประเทศที่หนักมันมีมากกว่านั้นมาก รวมถึงประเทศที่หนักในโซนยุโรปที่คุณก็ไม่ได้เอาเข้ามาไว้ในลิสต์ และวิธีการป้องกันของคุณคืออะไร คุณบอกว่าจะมีแอปพลิเคชันให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันนี้เสร็จแล้วก็ เดินทางไปไหนก็ไป แล้วแอปพลิเคชันของคุณจะติดตามตัวเขาได้ คุณโง่หรือคุณโง่หรือคุณอะไรที่จะไม่รู้ว่าในมือถือทุกมือถือเนี่ยมันสามารถปิด location ได้ มันสามารถปิด location ไม่ให้ใครสามารถ track ที่มาที่ไปของเขาได้ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแอปพลิเคชันที่คุณติดไว้ แค่เขากดสวิตช์ปิดปุ่ม location คุณก็ตามตัวเขาไม่ได้แล้ว แล้วคุณจะตามตัวเขาไปทำไมในเมื่อคุณให้เขาเข้ามาแล้วเนี่ย วิธีการแก้ปัญหาจากต้นเหตุคุณก็ไม่ทำ วิธีการบูรณาการเพื่อที่จะได้มีการรับมือกับปัญหาที่เกิดจากมาตรการหนึ่ง เพื่อให้มันเป็นลูกโซ่ที่จะดูแลชีวิตประชาชนที่ได้รับผลกระทบเป็นทอดๆ คุณก็ไม่ทำ คุณปล่อยทุกอย่างเข้าสู่มือข้าราชการ ซึ่งเขาก็ไม่ผิด เพราะข้าราชการในส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมโรค เขาก็มีหน้าที่ดูแลแค่เรื่องโรค ข้าราชการในส่วนที่เกี่ยวกับการพาณิชย์ เขาก็มีหน้าที่ดูแลแค่เรื่องพาณิชย์ ข้าราชการในส่วนที่เกี่ยวกับความมั่นคง เขาก็มีหน้าที่ดูแลแค่ความมั่นคง เขาก็ย่อมโฟกัสกับงานที่เขาดูแลเท่านั้น คุณจึงได้เห็นคำสั่งปิดในวันนี้ โดยมีมาตรไม่มีมาตรการรองรับชีวิตของคนในวันพรุ่งนี้ที่ได้รับผลกระทบ ถ้ายังปล่อยให้สิ่งนี้ดำเนินต่อไป เราจะได้เป็นรัฐล้มเหลวแน่ๆ เพราะคนที่ได้รับผลกระทบเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ว่าขาดรายได้ รายได้ลดลง กำไรลดลง ไม่ใช่ มันคือการที่พรุ่งนี้จะไม่มีข้าวกิน และสถานการณ์อย่างนี้แหละ ที่ทำให้คนออกไปประประกอบอาชญากรรม สถานการณ์อย่างนี้แหละ ที่ทำให้คนฆ่าตัวตาย วันนี้ถ้ายังบริหารด้วยวิธีนี้ เราจะกลายเป็นรัฐล้มเหลว และคนไทยจะตายด้วยความจน ก่อนที่จะติดเชื้อตาย ลาออกไปได้แล้วค่ะ มันไม่มีวิธีอื่น ดูสภาพคุณก็เห็นว่าคุณไม่ไหว และเราก็ไม่มีคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรอีกแล้ว เพราะคุณไม่ได้ตั้งใจ ที่จะบริหารประเทศอย่างเฮงซวยแบบนี้ คุณไม่ได้ตั้งใจ แต่คุณไม่มีปัญญา มันเกินปัญญา ยอมรับความจริง แล้วปล่อยให้คนอื่นมาทำให้ประชาชนรอดค่ะ